ฮ่า ในที่สุดนะครับผมก็แก้ปัญหาบ่อบาดาลทรุดนะครับผมบ่อบาดาลตันได้นะครับผมสาเหตุเกิดจากช่างที่ทำบ่อบาดาลนะครับลงท่อไม่สุดลงไปถึงบริเวณที่เขาเจาะนะครับผม
ปัญหาบ่อบาดาลทรุดนะครับ เกิดจากที่ว่านะครับ การลงท่อไม่สุดนะครับ ก็คืออย่างเช่นที่ดินแถวบ้านผมนะครับ มันจะเป็นชั้นของดินทรายสลับกับดินเหนียวนะครับผม ช่างที่เจาะบ่อบาดาลนะครับ อาจจะเจาะสักประมาณ สิบห้า เมตรอย่างนี้นะครับผม แต่ลงลงท่อจริงอาจจะลงอยู่ที่ แปด เมตรนะครับผม และบริเวณตรงท่อที่ลงนะครับ ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นบาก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 แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้น้ำเข้านะครับ อาจจะเอาเป็นมุ้งเขียวนะมาหุ้มไว้เพื่อไม่ให้ทรายไหลเข้านะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับ จะเปิดโล่งนะครับผม ประมาณว่าเมื่อเราดูดน้ำจากบ่อบาดาลเยอะๆนะครับ มันก็จะเป็นโพรงนะครับ ให้เป็นแอ่งน้ำตรงนี้นะครับผม แต่ปัญหาก็คือครับ ถ้าทรายมันไหลมาจากที่อื่นนะครับ ตามกระแสน้ำในหน้าฝนนะครับผม มันก็จะมาถมเรื่อยๆนะครับผม ถมทำให้บ่อตรงนี้ตันไปเรื่อยนะครับผม ครับ ถมมาเรื่อยๆนะครับ บ่อเราก็จะตื้นนะครับ น้ำก็จะไหลไม่ทันปั๊มน้ำนะครับผม นั่นก็คือปัญหานะครับ แล้วผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการใส่เป็นท่อที่เล็กกว่าท่อบาดาลนะครับผม ที่ช่างเจาะไว้ ตรงนี้เป็นสามนิ้วนะครับผม สามนิ้ว แล้วก็ใส่ตัวสองนิ้วลงไปนะครับ สองนิ้วลงไปนะครับ โดยปากท่อนะครับผม ปากทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ จนถึงด้านล่างเลยนะครับผม พวกทรายพวกกรวดอะไรเขาก็จะมาอ้อกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะไม่มาเข้าในบ่อบาดาลของเรานะครับผม ก็เป็นการแก้ปัญหาทรายถล่มนะครับ ก็ที่ผมทำก็ได้ผลอยู่นะครับผม ครับ ใส่ท่อที่ขนาดเล็กกว่าลงไปนะครับผม
ตรงนี้ก็เป็นบ่อบาดาลที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ จะใช้วิธีการลงท่อที่มีขนาดเล็กกว่าลงไปนะครับผม โดยการไปเอาน้ำจากแหล่งอื่นนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ไล่ทรายด้านล่างนะครับผม แล้วก็ค่อยหย่อนท่อตรงนี้ลงไปนะครับ แต่สาเหตุที่ผมผูกเชือกไว้ก็คือถ้ามันไม่ work นะครับ จะได้ดึงขึ้นนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ก็เป็นอันสิ้นสุดนะครับสำหรับการแก้ปัญหาบ่อบาดาลทรุดในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับผม